Spread Spread เงินไหล Pink Spread ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมทำไม ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะทุกคนเหตุผลง่ายมาก ง่าย สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะ ทุกคนวันนี้แม่ปูนะคะจะมา เปลี่ยนกระถาง นี่เงินไหลมาด่างขาวนะคะทุกคน เรามีเราเรามีไม้สามต้นนะคะ วันนี้ที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ นั่นก็คือเงินไหลด่าง เงินไหลด่างขาวนะคะ เงินไหล Pink Spread Spread เงินไหล Pink Spread ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> แม่ปู ออกเสียงไม่ค่อยถูกเงินไหลด่าง Pink Spread เออ เนาะ น่าจะชื่อนี้แหละ อันนี้แม่ปูซื้อมาในราคา สองต้นเนี้ยสามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะคะ สองต้นคือต้นนี้เนี่ย เล็กกว่านี้นะคะทุกคนตอนนี้เขาใหญ่มากแล้วนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือเงินไหลด่างที่แม่ปูซื้อมา ที่ซื้อมาใบเดียวแล้วแม่ปูก็ชำไว้ในน้ำนะคะ เรามาดูนะคะเหตุผลว่าทำไมเราต้อง คือเหตุผลว่าทำไม ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะทุกคนเหตุผลง่ายมาก <laughs> ง่ายยิ่งกว่ายิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากนะคะ เหตุผลหนึ่งก็คืออย่างต้นนี้เป็นไม้ชำใบใช่ไหมคะก็คือเขามีใบเพิ่มมาตั้งสามใบแล้วนะคะ แล้วก็รากเดินดี เดินดีมากแล้วรากเดี๋ยวแม่ปูถอนให้ดู โอ้ยอุ้ยทุกคนแน่นนะเนี่ย เพราะว่าแม่ปูใส่หินภูเขาไฟไปด้วย นี่ทุกคนดูรากเขานะ รากเขาเยอะมากแล้ว แล้วเขาก็น่าจะต้องการแร่ธาตุจากดินอะไรประมาณนี้แล้วเนาะ นี่คือเหตุผลที่หนึ่งคือ ไม้ชำอ่ะเขามีรูปร่างเป็นต้นแล้วก็คือมีใบมีต้นมีรากมียอดอะไรประมาณนี้นะคะ เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองคือ ต้นนี้ ทุกคนดูสิ ขนาดต้นกับขนาดกระถางแล้ววัสดุปลูกคือแบบว่ามันง่อยแล้วอ่ะแบบ แบบคือแบบไม่มีสารอาหารแล้วแล้วก็รากทะลุทะลวง <laughs> ทุกคนดู ทะลุจะไม่รู้จะทะลุยังไงแล้วเนี่ยเหตุผลง่ายๆเลยเหตุผลที่สองเลยนะคะที่เราสมควรเปลี่ยนกระถางได้แล้ว
ถูกต้อง
ถูกต้องมีเด็ก มีเด็กมาเชียร์ด้วย เหตุผลที่สาม ต้นที่สามก็เหตุผลที่สามต้นนี้ก็นี่นะคะ คือรากเขาล้นกระถางแล้วก็ต้นเขา นี่ขนาดต้นแล้วก็ขนาด ดินนะ มันไม่สมดุลกันแล้วเราต้องการให้เขาโตไวกว่านี้ เราก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ
ทุกรอบ
เหตุผลที่หนึ่ง ต้นไม้ สมควรได้รับกระถางใหม่ <laughs> ที่เราเพาะเหตุผลที่สอง ใหญ่จนล้นกระถางไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนะคะ เหตุผลที่สามคือต้องการให้ไม้โตไวขึ้น พอเราเปลี่ยนดินไม้เขาจะโตไวขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางคือไม้ กระถางสามกระถางเนี่ยแม่ปูเปลี่ยนง่ายๆเลยก็คือเปลี่ยนแบบ ใส่กระถางที่ เขาใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็เป็นดินที่ คือ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหมแต่แม่ปูคิดว่าเขายังใช้ได้นะก็คือว่า ดินแม่ปูเปลี่ยนต้นไม้ไปแล้วแบบ ต้นไม้ตายเนาะก็เอามาเปลี่ยนต้นนี้เลยง่ายๆเลยนะคะทุกคน นะเดี๋ยวรอดไม่รอดยังไง เดี๋ยวแม่ปูมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่แม่ปูว่ารอดแหละเนาะ ป่ะเรามาเปลี่ยนกันเลยนะ ต้นแรกใส่กระถางใหญ่ กว่าเพื่อน
แม่อันนี้อะ
ยังค่ะ หรือว่าทุกคนจะเปลี่ยนเป็นแก้วกาแฟแบบนี้ก็ได้เนี่ยแม่โชว์ให้ทุกคนดูนี่ทุกคนแก้วกาแฟแม่ปูนะแม่ปูทำแตก
<laughs>
ล้างแล้วแตกหล่นโป๊ะจริงๆใส่นี่ก็สวยดีนะแบบเนี้ย เออเนาะ ใส่ไหมไม่ดีกว่า
อือฮึ ใส่ ใส่
ฮะ
ใส่
ใส่เหรอ
อืมใส่สวย
โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูเนาะ เดี๋ยวลองใส่ให้ฟ้าใสดูสวยๆอ่ะเรามาเปลี่ยน คนระวังนะบีบตูดเขานิดนึงบีบให้เขาแบบคลายตัว โอ้ยทุกคนออกง่ายมากเลยอ่ะ
แม่แต่มันแต่มันไม่มีรูแบบนี้นะ
จ้ะไม่เป็นไรโอ้ยทุก
มันก็ทำได้เหรอ
ทุกคนดูสิแบบรากแบบเดินแบบล้นจริงๆอ่ะ
จริง
จริงจังมาก
ใช่
แล้วก็ใส่ไปเลย ทุกคน
แม่มันไม่ไม่บีบบีบหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก จริงๆต้องหาดินมาใส่เพิ่ม เพิ่มไปนะคะ
ใส่ไปเยอะๆเลย
โอ้ อันนี้มันเป็นหิน นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะ เห็นไหมไม้ เราก็ให้เขาปีนไม้นี่เห็นฟ้าใสด้วย <laughs> นี่ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบที่หนึ่งก็คือเขามีเขาเลื้อยได้แล้วนะคะเราก็หาไม้เลื้อยมาให้เขาเลื้อยนะทุกคนให้เขาเกาะเลื้อยขึ้นนะคะ ได้แล้วหนึ่งต้นค่ะ ทุกคนคะแก้วกาแฟเนี้ยแม่ปูคิดว่าคือเขาแตกเอ่อกระถางเขาแตกหน่อยนึงเอ่อแก้วเขาแตกหน่อยนึงนะคะแม่ปูคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคนคือเอา เอาแก้วพลาสติกที่ ไม่แตกเนาะมาแล้วก็ ใส่เนี่ยแบบเนี้ยก็สวยดีนะ
ใช่
เนาะ เออ
แต่มันต้องตัดต้องตัดไม่ให้เห็นพลาสติกอันเนี้ย
ปลูกแบบนี้ก็สวยดี ก็ไม่เป็นไร
มันจะสวย
ก็เราก็ หรือเอาพลาสติกที่เล็กกว่านี้หรือตัดเหมือนฟ้าใสว่าก็ได้แล้วเราก็เติมน้ำไปให้เขาเป็นแบบปลูกในน้ำก็ได้นะ จะได้สวยตรงนู้น
หรือว่าจะเอาทรายใส่ก็ได้
สวยงามแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่ปูลงดินดีกว่าเนาะแล้วอันนี้เราค่อยหาอย่างอื่นปลูกเนาะ
อืม
โอเค มาเรามาลงดินกัน เราอยากให้มันโตไง
อืม
เราก็ลงดิน
ฮะวางอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่เห็นไหมทุกคน แม่ปูแลแบบแลแบบ
แม่จ๋าแม่จะเอาทรายทรายใส่ในนี้ก็ได้นะ
กลัวเปื้อน อือฮึ นี่ เราลงดินให้ รากเขาเดินในดินนะคะ
หรือขอแกะอันนี้เลยได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
หนูปิดหน่อยแล้วกัน
แล้วก็ใส่ดินเพิ่ม ดินเป็นดินไว้ปลูกแคคตัสนะคะ ทุกคนก็เอามาปลูกได้ เพราะว่าดินโปร่งเหมือนกันนะคะ
เราจะใช้ดินไหนก็ได้ แต่ถ้าใช้ใช้ทรายล่ะ
นี่ได้แล้วค่ะทุกคนเรียบร้อย มาต้นที่สาม Pink Space ของเรา อย่าอย่าเพิ่งถอนอย่างนั้นค่ะ
พอยังไง
เราทำดินให้เขาแบบมีรูก่อน มาเอามา เอาขึ้นมาแม่ทำให้ดู เราก็ต้องบีบบีบแบบนี้ก่อน
หรือบีบแล้ว
แล้วก็เคาะ เคาะตูด
เปื้อนอันนี้ไม่เป็นไรนะ
โอ้ นี่เห็นไหม
อุ้ยรากเยอะนะต้นเล็กแต่รากเยอะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่เราขอจับหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องดิน ดิน โอ้ย แม่ปูถอนรากออกมาเลย รากเขาเดินดีนะ
อืม
นะ แล้วก็ใส่เดียว แล้วก็
เอาทราย
เอา ดินเก่าโรยหน้านะคะ
นิดๆ แล้วก็เสร็จ
นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามกระถางในวันนี้นะคะทุกคน
แม่เอาทรายนี้ใส่หน่อยไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ปูก็เอามาวางแล้วก็หาถาดรองน้ำใส่ให้เขาแบบชุ่มชื่นนะคะ ทุกคนก็รดน้ำนิดนึง รดน้ำให้เขาชุ่มเลย ไม่นิดนึงแหละ นะคะ ใคร ได้ไอเดียในการปลูกไม้นะคะ ก็เอาไอเดียที่แม่ปูนะ ไปใช้ได้นะคะทุกคนนะ คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมัย แฮปปี้ ชาแนล เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ